สวัสดีครับชาวเถื่อนทุกท่านหนึ่งในคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะมาก หลังจากดูเถื่อน Travel Series Bad Bad World กันไปแล้วนะครับ ก็คือว่ากระเป๋าพี่สิงห์รอบๆเอวเนี่ย มีอะไรอยู่บ้างนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาโชว์ให้ดูทุกอย่างกับออฟฟิศเคลื่อนที่ของผม What's in my bag เวอร์ชันเถื่อน Travel Bad Bad World ครับ ก่อนอื่นเลยนะต้องเริ่มจากเสื้อผ้าก่อนนะครับ เสื้อผ้านะครับที่ใส่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชุดประมาณนี้เสมอเลย เสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อทหารนะครับเขาเรียกว่า tactical t-shirt หรือเสื้อยุทธวิธี ซึ่งก็เหมือนเสื้อยืดทั่วไปแหละแต่ว่าผ้ามันจะค่อนข้างจะไม่ยับเลยนะฮะแล้วก็ไม่เหม็นไม่อับอะไรเลย ขณะเดียวกันก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับ แล้วก็เขาจะมีช่องอยู่ตรงนี้เสมอ ซึ่งผมเองก็เอาไว้เกี่ยวแว่นกันแดดบ้างเอาไว้ใส่ปากกาบ้างนะครับผมแล้วก็ทุกอันเนี่ยมันจะมี นี่ตีนตุ๊กแก อะไรก็ตามที่เป็นเครื่องทหารมีตีนตุ๊กแกหมดแปะได้ หมวกก็จะเป็นเช่นเดียวกันเป็นหมวก tactical นะครับหมวกทหารแล้วเราก็แปะป้าย ซึ่งก็จะแปะไปในส่วนใหญ่ในหลาย ๆ สถานการณ์ กางเกง ทหารเนี่ย ก็จะเป็นเขาเรียก tactical pants ทุกอย่างเป็น tactical หมดเลยยุทธวิธี ก็คือมีกระเป๋าข้าง แล้วก็มีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผ้าจะเป็นผ้ายืดใส่ค่อนข้างสบาย แล้วก็ระบายอากาศได้ดี นะครับรองเท้าส่วนใหญ่ที่ใส่เวลาถ่ายก็เป็นรองเท้าบูท ซึ่งรุ่นอย่างนี้ก็จะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีพื้นจะหนามากนะครับ อันดับต่อมาครับ gimbal เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถถ่ายวิดีโอโดยที่กล้องไม่สั่นได้นะครับผมเริ่มจากตัวกล้องซึ่งอยู่บนนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเลนส์ fix ระยะประมาณ 24 หรือ 35 นะครับที่อยู่ตรงนี้ เครื่องนี้เขาเรียก LiDAR มันวัดระยะห่างระหว่างวัตถุกับตัวกล้องได้ มาคุยกับเครื่องนี้ซึ่งเป็นตัวหมุนมอเตอร์เนี่ยมันจะช่วยหมุนหมุนไอเลนส์ manual พวกนั้นให้เราโดยอัตโนมัติว่าระยะเป็นเท่าไหร่หมุนไปหมุนมามันมีผู้ช่วยคอยโฟกัสครับผมดีมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญบน gimbal นี้ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับที่จะสามารถจับได้ว่ามีวัตถุอะไรอยู่ข้างหน้าบ้างแล้วหันตามได้เดี๋ยวสาธิตให้ดู แล้ววิธีการจับของมันนะครับผมแค่แบมืออย่างนี้ อ่ะมันขึ้นไฟเขียวแล้วแล้วเราหันไปทางไหนเนี่ยอ่ะเห็นไหม มันหันตามเราละเพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเหมือนมีผู้ช่วยกองถ่ายตรงนั้น แต่ในบรรดาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือแผ่นประทับบ่าครับ ปกติ gimbal ทั่วไปไม่มีผมไปคิดค้นไปเองว่ามันต้องต่อแบบนี้แล้วทำแบบนี้ แล้วมันช่วยให้น้ำหนักของ gimbal เนี่ยอยู่บนบ่าผมได้ทั้งวัน บวกกับมากระจายอยู่บนพุงบนเอวด้วยเลย ช่วยถือได้ง่ายขึ้นเยอะมากนะครับรวมทั้งหมดนี้ก็ประมาณสัก 3-4 กิโลนะครับอยู่บน gimbal อันนี้ ทีนี้มาถึงเข็มขัดของเรา วิธีการใส่คนอื่นเขาจะใส่เอาตัวหัวเข็มขัดไว้ด้านหน้า แต่ผมไม่ถนัด ผมถนัดทำแบบนี้ เอาหัวเข็มขัดไว้ด้านหลัง น้ำหนักเวลา full load ของอันนี้อยู่ประมาณที่ 25 กิโล ผมมองเข็มขัดเนี้ยเหมือนกับเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ของผมเลย อย่างแรกที่เห็นชัดสุดคือกล้องตัวที่2นะครับ ซึ่งจะใส่เลนส์คนละระยะกับกล้องตัวแรกที่อยู่บน gimbal เพื่อให้คล่องตัวในการทำงานไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนเลนส์ไปมานะครับ วิธีใส่กล้องตรงนี้มันก็จะมีแผ่นเหล็กแบบนี้อยู่นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บอยู่ละ ถามว่าเคยร่วงไหมก็มีบ้าง ก็หลายครั้งแล้ว แต่ว่าน้องก็ยังอยู่กับเรานะครับ ต่อไปครับมาดูเรื่องเลนส์นะครับ เลนส์รอบตัวผมมีกี่ตัว เริ่มจากตรงนี้ก่อนเป็นซองใส่เลนส์โดยเฉพาะนะครับ เลนส์ wide นะครับ 18 f 1.4 นะครับผม เลนส์ตัวที่ 2 เป็นเลนส์ tele ระยะ 50-400 นะครับ อันนี้เป็นเลนส์ manual อย่างที่บอกนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเลนส์สำหรับถ่ายหนังโดยเฉพาะเลย ซึ่งอันนี้เป็นเลนส์ที่ถูกที่สุดราคาแค่ประมาณ 5,000-6,000 บาทเอง แต่ว่าคุณภาพโคตรดีเลยของจีนนะครับผม ถ้าดูภาพ Tuen Travel เราชอบเนี่ยสิ่งนี้เนี่ย ใช้ได้จริงๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับเลนส์ตัวที่ 4 อันนี้เป็นเลนส์ fix ระยะ 35 นะครับ ขณะที่ที่อยู่บนตัวกล้องเมื่อกี้เป็นระยะ 24 เป็นเลนส์ถนัดของผมเลย แล้วก็ เลนส์ที่อยู่บนกล้องอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นกล้องสำรองจะเป็นระยะ 24-70 นะครับ เอาไว้ซูมไว้เก็บภาพประกอบต่างๆ แต่ถ้าถามว่าในบรรดาเลนส์ทั้งหมดที่มีเนี่ยตัวไหนชอบสุดคือเลนส์นี้ครับ 35 f 1.4 นะครับเลนส์โปรดของผม เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดเนี่ยจะมีกล้อง 2 ตัว แล้วอยู่บนกล้องก็จะมีเลนส์2เลนส์แล้วใช่ไหมบวกเลนส์สำรองอีก 4 เลนส์เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดมี 6 เลนส์อยู่รอบเอวนะครับผม อันดับต่อไปคืออะไรครับ ถ่ายเราก็ต้องมีแบตเตอรี่นะฮะ แล้วเราก็จะมีช่อง 2 กระเป๋า ไอ้ตรงนี้ไว้ใส่แบตที่ยังเต็มอยู่นะครับ อันไหนแบตเสื่อมแล้วใช้หมดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่เป็นช่องทิ้งแบตไว้ตรงนี้ ก่อนจะไปต่อนะครับ เรามาพูดถึงตัวเข็มขัดซะหน่อย ไม่มีขายนะครับแบบนี้ มันต้องซื้อมาทีละชิ้นมาแปะประกอบกันไปเรื่อยๆ แล้วแต่ละคนก็จะแบบหน้าตาต่างกันไปในความชอบนะลำดับต่อไป โดรนฮะ โดรนเนี่ยอยู่ที่กระเป๋านี้เสมอนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับโดรนเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าขานะครับ ช่องมันพอดีเป๊ะเลย เหมือนดีไซน์มาเพื่อสิ่งนี้ แต่จริงๆไม่ใช่ นี่แบตเตอรี่ก้อนที่1นะครับ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าจะบินเยอะก็พกแบตเตอรี่ไปอีกก้อน แบตเตอรี่ก้อนที่2นะ แล้วสุดท้ายช่องข้างหน้าตรงนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บรีโมทของโดรนอยู่ตรงนี้ก็ครบเซ็ตสามารถถ่ายทำโดรนได้ลำดับต่อไปนะครับคืออุปกรณ์เสริมต่างๆ สิ่งนี้ถ้าจริงๆมันเป็นกระเป๋าใส่แมกกาซีนปืน อันนี้ไว้ใส่แมกกาซีนปืนกล อันนี้ไว้ใส่แมกกาซีนปืนพกนะครับ ผมเอามาใส่นี่คือไมค์นะครับ ตัวไมค์ทั้งหลายนี่เป็นกล่องชาร์จไมค์ไปด้วยในตัว เวลาไม่ใช่เราก็เก็บไว้มันก็ชาร์จแบตไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยสำคัญมากเป็นไขควงที่แบบเอาไว้ไขสรรพสิ่ง ไขกล้องไข plate ไขขาตั้งอะไร แล้วก็เราจะพกน็อตสำรองไว้ด้วย ตอนนี้ไม่มีแต่ว่าปกติจะมีน็อตสำรองใส่ไว้บริเวณช่องพวกนี้เผื่อน็อตตัวไหนหล่นหายเราจะได้เอามาใส่แทนได้นะครับ มีอะไรอีก มีกล้องพวก GoPro นะครับ GoPro นี่ก็สำคัญเวลาเราจับมุมมองที่ไม่ใช่ช็อตปั้นแต่เป็นช็อตที่เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแล้วมีตัวเราอยู่ในนั้นด้วย มีไฟ เวลามืดๆหน่อยก็เติมไฟเข้าไปให้หน้า subject เราสว่างขึ้น หรือบางทีเรามองไม่เห็นทางจริงๆเราก็ใช้ไฟเข้าไปด้วย มี ไมค์ shotgun อีกตัวหนึ่งเผื่อไว้ ปกติไมค์มันจะจับแค่ทิศทางเดียว อันนี้มี2ด้านจับ2ทางเลย เราพูดอยู่หลังกล้องเสียงมันเก็บไปด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายมีขาตั้งกล้องเล็กๆอีกอันหนึ่งนี่ก็เอาไปติด GoPro พวกนี้แหละนะครับอ๋อแล้วอุปกรณ์เสริมยังไม่หมดครับ ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงพวกเล็กๆทั้งหลายเช่นหูฟังเอ่ย สายไฟเอ่ยอะไรอยู่ในนี้นะครับแล้วก็จะมีห่วงนี้ซึ่ง เอาไว้แขวนขวดน้ำโดยเฉพาะบนกรณีเดินกันไกลๆต้องกินน้ำเยอะๆก็จะแขวนปึ๊กไปตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ภูมิใจนำเหนอมากเพราะว่ากว่าจะคิดออกว่าจะพกมันยังไงเนี่ย gimbal สำรองนะครับกรณีต้องใช้ gimbal 2ตัว gimbal ตัวเล็กจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งที่เป็นซองที่พอดีมากนะครับเริ่มจากตอนแรกมีสายรัดอยู่ตรงนี้ กันมันหล่น เราดึงสายรัดออกปุ๊บ แล้วดึง gimbal ขึ้นมานะฮะซึ่งกระเป๋าอันเนี้ยจริงมันคืออะไรมันคือซองใส่ปืนครับแล้วมันปรับขนาดได้แล้วผมก็ปรับขนาดให้พอดีกับ gimbal ซึ่งลักษณะด้ามมันก็เหมือนด้ามปืนนั่นแหละแล้วเราก็ใช้กับมันได้เลยนะพอดีเป๊ะเลยขึ้นมอเตอร์ไซค์ปีนเขาอะไรลองมาแล้วไม่ร่วงไม่ร่วงนะครับอันนี้ห้อยไว้ ใช้ในบางวันนี่คือ first aid kit นะครับเป็นชุดปฐมพยาบาลซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ศึกษามาพอสมควรก่อนจะไปออกแนวหน้าทั้งหลายแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ามีเนี่ยไม่ได้ใช้ให้ตัวเองหรอกเพราะถ้าเราโดนเองเราใช้เองไม่ไหวส่วนใหญ่คือมีไว้เพื่อรักษาคนอื่นรอบๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งนี้ก็จะพอจะช่วยชีวิตกันไว้ได้ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินจริงๆแล้วก็แปะกรุ๊ปเลือดเอาไว้ว่าฉันกรุ๊ปเลือดนี้นะเป็นคนกรุ๊ป B นะครับ เผื่อเขาต้องให้เลือดเขาจะได้รู้เลยแล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับสุดท้ายครับขาตั้งกล้องครับห้อยอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าหลายๆช็อตมันจำเป็นต้องใช้การตั้งกล้องนะแล้วก็มีอีกอย่างนึงครับที่บางครั้งก็มีประโยชน์คือเขาเรียกสายโยงบ่านะครับสายโยงบ่าเนี่ยเอาขึ้นบนนี้ปุ๊บ ซึ่งผมจะใส่ตะขอไว้4ด้านของตัวเข็มขัดใส่ตรงนี้ให้ชัดเจนมันก็เหมือนสะพายเป้แล้วคีย์หลักของการจัดการทั้งหมดนี้ก็คือว่าทำยังไงให้มือเราและเท้าเราสามารถฟรีได้และอุปกรณ์ทั้งหมดยังอยู่กับเราเพื่อให้การถ่ายทำ ดำเนินต่อไปได้ด้วยขณะเดียวกันคล่องตัวพร้อมกับรับทุกสถานการณ์แล้วก็สามารถปีนป่ายไปสู่จุดต่างๆซึ่งต้องเข้าถึงได้ด้วยและนี่ครับคือ What's in my bag What's in my belt ของผมนะครับเจอกันใน Tuen Travel Bad Bad World ตอนหน้าครับ เจ้าหน้าที่เข้ามาตามหา สมาชิกแก๊งนะครับ
Exotica.